กูรอให้มันมาอีก นี่ไงมันยังตีอยู่เลย GIGA
ตีกับตัวอะไร
เฮ้ยมีอัลฟาทีเล็กด้วยวะ GIGA บวกอัลฟาทีเล็กวะ
บวกกันอยู่เหรอ่ะ
ไม่บวก มันเป็นเพื่อนกันอยู่อะ
อ้าว อ้าว <laughs> ศึกหนักเลยอ้าวกลายเป็นศึกหนักเลยใจเลย หนักแล้วก็หนักอีก <laughs>
ให้กูรอมาไหมล่ะ
น่าสนใจ กีก้าแม่งยิ่งอยู่นานยิ่งได้เปรียบไอ้เหี้ยเพราะมันกัดแล้วมัน เด้งเลือดอะเลือดไหลอะกัดเลือดไหล
อัลฟานี่เลือด20,000 GIGA นี่เลือด80,000เกือบบอสเลยนั่นน่ะ มั้ง
อืม
ที่ตัวใหญ่กว่าทีเล็กมากเลยวะถ้าเทียบกันอะข้างๆกันอะ
มึงเอาแรดมาด้วยนะ <laughs> เอามาชนเลย
<laughs> กูลืมเก็บเข้าแคปซูลเลยวะ
มาชนแล้วก็หนีชนแล้วก็หนี
ดูว่ายูนิคอร์นมาดิ
เอาทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้อะแต่ทีเล็กมาหากูละ
มีคนทำคอนเทนต์ ARK ก็แบบว่าเอายูนิคอร์นไปกลายพันธุ์เรื่อยๆเอาไปตี GIGA เหี้ย แต่ยังไม่เห็นนะว่าคลิปเป็นยังไงแต่น่าสนใจมาก
อุ้ยชิบหายละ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  ไปเร็ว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 ลูกพ่อลูกพ่อไปเร็ว ทีเล็กไปเจองาบเราแล้วลูกพ่อ แววแวว
อีก 1,200ถึง
แวว ฮ่าฮ่าไอ้น้อง เจอแน่ อุ้ย กูยูนิคอร์นมันตีว่ะ ไปมา
ไอ้สัตว์ฟักเทคข้างหน้ากู หนีก่อน
หมดละไปก่อนเด้อ
เอาตัว ยิงมันมาดิ <laughs> อย่างนั้นนะ แล้วก็ให้มันเข้ามาโดนล้อมตรงกลางเลยมันจะโดนตีนทั้งหมด
อันฟาทีเล็กก่อนนะ เลือด 2,000เอ้ยเลือด20,000วอร์มก่อน
ได้ เฮ้ยเชี่ยฟักไข่
ให้กูยิงเลยไหม
นี่นะเอ้ยใจเย็นๆยังเสกออกมาหมดเลยเดี๋ยวออกมาหมด
ได้เลย
เดี๋ยวจะเก็บหมีแล้วหมีแม่งบางไอ้เหี้ยหมีโดนกัดกี่ทีอะไม่ได้กัดเขาคืนหรอกตายไอ้เหี้ย8 9 10 11โอ้11ตัวครึ่งของบอสครึ่งที่จะไปลงบอสเลย
อ๋อมันตีกับนกอยู่นี่หว่า ใช่มันไล่กูละทีเนี้ย
ไม่เห็นหัวมันเลยอะ เอา
เอ้าทีเล็กหาย
ขโมยเลย
หุ้ยอยู่นี่ไงเฮียวิ่งคนเร็วอ่ะไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียเฮ้ยทองบับๆเลย มาแล้วมาละ
ส่งสัญญาณเลย
เฮ้ยลุม โบโบ ลุมกระทืบ
เอาหนีเลยหนี หนี
<laughs> โกโก้กลัว เดี๋ยวกูตีช่วยเดี๋ยวกูตีช่วย
กัดกัดกัด
แตก
เรียบร้อย
ต่อไป GIGA ตัวทองมาเลย
กลับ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 ที่เดิมกลับที่เดิม มันไม่มีเหยื่อไง แต่เลือดกูโหทีเล็กโดนแบบรวบไปหมดเลยวะเลือดรวบไปหมดเลยกูว่าถ้าเกิดแปลว่าบอสแกมมานี่น่าจะโดนแบบเดียวน่าจะตายเลยไม่รู้เว้ยไม่รู้เหมือนกันวะ เอามาเลย
เฮ้ย ตีโค้งก่อน เหมือนลูกสมุนกูเลยวะ
<laughs>
นี่เด็ดออกพอดีเลยลูกสมุนกูอะ
ออกไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอามันมาแล้ว คำรามดูดิ
นั่นไงตัวบักใหญ่อะตัวบักเอก
กูไม่เห็นวะจะไม่เห็นวะ ต้องเดินไปก่อนนะ โดนลุมแน่เฮียโดนเสร็จหยอดสูตรต่อสูตรพอชิมหมอสองห่อใส่ไข่แน่มึง
ยิงไม่โดนนะ โดนละ ไปแล้วจ้าขอตีโค้งก่อนนะ กูลืมไปกีการอมันรอยากนี่หว่า มันไม่ตามแล้วไอ้เหี้ย กลัวมันตายอ่ะเลือดยิง800อยู่
ขี้แตกเลย กีก้าขู่ไม่ได้ด้วยนะประเด็น <laughs> กีก้าขู่ไม่ได้ใช้การขู่กีก้าไม่ได้
ได้ล่ามาแล้วไอ้น้อง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เงอ รู้ว่าคนเวียดกีก้าดีวะ เฮ้ย โอ้โห โหยโอ้ มาแล้วมันวิ่งเร็วเกินอ่ะกูวิ่งไม่สู้มันอ่ะก็แตก
ลุมลุมลุม
โอ้โห
เฮ้ยหมามึงไม่ได้หมามึงไม่ได้หมาเก็บมึงไม่ได้โอ้โหจบแล้ว
เอายูนิคอร์นกูตายแล้ว
เงามา เซเซอร์ประมาณ
ตาย
ร้อย
กูเพิ่งได้แค่วันเดียวเองนะเว้ยไม่ถึง ไม่ใช่วันเดียวไม่ถึงชั่วโมงด้วยอ่ะ
มึงไม่ได้สั่งอ่ะคุณนึกว่ามึงเอาไปไกลนะที่อยู่ยูคอร์นวิ่งมาเฉยเลยเฮียมาจากไหนไม่รู้ มึงต้องสั่งให้มันในนี่เมินคำสั่งกลุ่ม คำสั่งกลุ่มอ่ะแบบ
ไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ย กระเด้งกระเด้งเลย มีหัวใจกีกาด้วยนะเว้ยไอหนึ่งบัตเตอร์
อ๋อ
มันได้มา
เฮีย
กูเก็บละ
เราเป็นคนฆ่าดิ
กู
ตัวเป็นคนฆ่ากีก้า
แดกได้ไหมนี่
ไม่เหมือนจะเอาไปทำอะไรสักอย่างได้นะกูลืมแล้วว่าทำอะไร
กินไม่ได้
อาจจะเชิญบอสมั้งไม่รู้ดิ
เฮียยูนิคอร์นกูเพิ่งได้ไม่ถึง2 ชั่วโมงด้วยซ้ำอ่ะตายไปแล้วครับทุกคน
โดนกีก้า
สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ